นี่ใครอ่ะ
น้องเกล
นี่น้องเกลเหรอ
วันน้องเกลหน้าเบียวอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
น้องเกล
คนนี้ใครอ่ะ
น้องเกล
เหรอ
ใช่เหรอน้อง
ใช่ ตอนนี้ใช่น้องเกลไหมอ่ะ
พี่สายเนี่ยเป็นพี่สาย
พี่สาย
เหมือนเปล่า
ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่เห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมคะใครเห็นบางทีอ่ะก็ต้องกดเข้ามาดูด้วยความน่ารักอะนะคะคือแน่นอนค่ะว่าสำหรับน้องเกลหรือว่าเจ๊เกลลูกสาวคนสุดท้องของซุปตาชื่อดังอย่างแม่ชมพู่อารยากับสามีหนุ่มก็คือคุณน็อตวิสรุตค่ะที่มักจะมีคลิปหรือว่ามีอะไรมาให้เราได้รับชมกันตลอดได้ยิ้มกันตลอดเลยค่ะแล้วล่าสุดคุณผู้ชมคะทางด้านของชมพู่อารยาเนี่ยออกมาเปิดเผยเป็นคลิปขณะที่น้องเกลเนี่ยนั่งดูรูปพี่ชายอย่างน้องสายฟ้าในวัยเด็กนั่นแหละค่ะสวมใส่เสื้อตัวเดียวกับที่น้องเกลเพิ่งใส่นะคะเหมือนไปเที่ยวอะไรแบบนี้น้องเกลเขาก็พี่สายเขาก็ใส่มาก่อนนะคะแล้วก็น้องเกลก็มาใส่แต่พอถูกถามว่าคนในภาพอันนี้คือใครน้องเกลสับสนค่ะน้องเกลเนี่ยก็เลยตอบกลับแบบมั่นใจเลยว่าน้องเกลเพราะชุดเหมือนกันใช่ไหมคะพร้อมกับยืนยันอย่างมั่นอกมั่นใจเลยว่าใช่แต่เมื่อสังเกตดูชัดๆน้องก็ชักจะเริ่มไม่แน่ใจเริ่มลังเลนะถึงจะถามว่าเอ้ยอันนี้ใช่น้องเกลไหมอะซึ่งแม่ชมออกมาเฉลยนะคะแม่ชมก็บอกว่าเป็นพี่สายฟ้าน้องเกลก็เลยรีบพูดว่าน้องเกลเหมือนพี่สายคือเหมือนชุดเหมือนกันนะว่าคล้ายกันเฉยๆค่ะแต่ก็ยังยืนยันว่าชุดที่ใส่เนี่ยเป็นชุดของเธอเองชุดของน้องเกลเองนะคะไม่ได้เอาของพี่สายฟ้ามาใส่แต่แค่คล้ายๆกันกับที่พี่สายฟ้าใส่เฉยๆแต่จู่ๆค่ะเหมือนดูไปดูมาก็เริ่มลังเลอีกนะคะแล้วก็ตอบว่าเอ้าคนนี้ยุนี่เหมือนสับสนค่ะชุดเหมือนกันนะทำเอาแม่ชมถึงกับหัวเราะแล้วก็มีการออกมาโพสต์คลิปรวมถึงมีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะบอกว่าไม่งงจะงงมากทำเอาคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อืม
แม่
ฮะ
ไม่ใช่เป็นคล้ายๆกันนะ
อ๋อไม่ใช่ชุดเดียวกันเหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่มันคล้ายๆกัน
อ๋อค่ะไม่คล้ายๆกันโอเคค่ะ
มันคล้ายๆเป็นน้องเกลกัน
เนี่ยชุดเดียวกันไหม
ใช่ชุดเดียวกัน
ตกลงยังไงน้อง อันไหนน้องอันไหนพี่สาย
อันน้องเกล
แล้วเนี่ย
นี่พี่สาย
ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้น้องเกลอันนี้อยู่
อ่ะ
ฮะ
เป็น
ไม่ใช่
ฮะโอเค
อันนี้น้องเกลนี่พี่สาย
อ๋อพี่สาย
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ